สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับเย่ที่บอกอย่างที่เห็นนะว่า ไม่มี sleeve ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเล่นแล้วลองแล้วถอดแล้วนะครับกับ <laughs> Galactic B ฮีโร่ นะอันจริงๆมันคุณพ่อมี trigger จำกัดมีของที่เล่นนั้นจำกัดเพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะแยกเป็น deck ได้ประมาณ 2-3 deck ซึ่ง ไอ้สีเทาเนี่ยมันก็แยกมา3 deck แล้วมันที่จัดไว้อยู่มันมีคุก มีออฟฟิศแล้วก็มีเอวาไอเนี่ยมันเลยเป็นแค่ deck ที่ได้ลองแล้วก็ข้ามมันไปนะอาจจะ อัปเดตทีนึงตอน BT มาเพราะว่ามันน่าจะมี common ที่ติด Galactic B ฮีโร่ อื่นอีกก็อาจจะใส่แต่ว่าคุณว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรใส่มันหน้าที่มันค่อนข้างจะเต็มแบบแน่นๆแล้วนะ ก็ตามนั้นนะฮะอาจจะต้องอ่าน skill เยอะหน่อยนะเพราะว่า ยังไม่ชินกับมันเท่าไหร่เนาะเล่นแค่ไม่กี่ตานะครับตัวเริ่มใช้เป็นตัวเริ่มของมันเนาะแล้วก็ life line เกรด1นะฮะ Galactic B ฮีโร่ Architect Percy เมื่อลงสนามช่อง van หา ค้นหาการ์ดฐานทัพ จากกองไม่เกิน1ใบเอาขึ้นมือเนาะก็การันตีแล้วมีฐานทัพ1ใบแน่นอนแล้วก็อีก skill หนึ่ง เมื่อมัน boost ให้เน็ตติด B ฮีโร่ boost หมื่น boost อีกบวกอีก 5,000 เป็น boost 13,000คุณพ่อใส่ไอ้นี่ไว้ เต็มนะฮะ เต็ม4เนาะก็ใส่ใน life line ใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เกรด2 Galactic B ฮีโร่ ไวยาร์ดคอนครอสเทน Active Vanguard once per turn สเกลการ์ดที่ติด B ฮีโร่จากมือ1ใบแล้วก็จั่วคืน1ก็เอาการ์ดที่ติด B ฮีโร่สเกลก็คือการเอา การ์ดที่ติด B ฮีโร่จากมืออันนี้ไม่ให้สั่งสเกลจากมือก็จากมือหรือจากกองก็แล้วแต่ที่เขาจะสั่งเนาะก็ไอ้นี่บอกว่าสั่งจากมือเพราะฉะนั้นก็เอาจากมือเข้าในเซต ฐานทัพฮีโร่ที่เราเซตไว้ก็ถือเป็นการสเกลแล้วก็ตอนนี้เราจะมีการบิดเพื่อที่จะโดดลงมากาดโดดลงช่องเรืออะไรพวกนี้เหมือนกับเรือซัตสึกิของบัดดี้ไฟนั่นแหละ อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ once per turn เมื่อ unit ย้ายยังช่อง rear guard ใน Battle Phase บวก 5,000 ก็คือสลับที่มันสามารถที่จะสลับที่ได้ใน deck นี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็แน่นอนนะครับ Galactic B ฮีโร่ ยูไนท์ ไดอามอส 13,000 มี Pearlize Continue Vanguard rear guard ที่ติด B ฮีโร่บวกพลัง 5,000 มาถึงก็ buff ให้เพื่อนเลย อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี ถ้า Order Zone เรามีการ์ดฐานทัพอยู่ blast หนึ่ง จนจบการต่อสู้นั้นตัวมันบวก 15,000 ถ้าใน Order Zone เรามีฐานทัพ3ใบบวก1คิ ก็ใส่ไว้เต็มนะฮะ เต็มหลายๆจริงๆเกรด2หลายๆคุณพ่ออยากใส่ใน deck นั้นแต่ว่าที่มันแน่นนะคุณพ่อเลยไม่ได้ใส่เนาะที่มันเต็มพอดีแล้วก็ติดไอ้ไดอามอสไว้อีก3ใบเอามา persona ride เนาะ แล้วก็ติดฐานทัพเต็ม4นะครับแน่นอนนะครับ deck มันเล่นกับฐานทัพได้ก็ใส่ฐานทัพเต็ม4เนาะ สุดยอดฐานทัพฮีโร่กาแล็กซี่เอจิสเป็นเวทเซตไซส์2นะครับเกรด2ไซส์บัดดี้ไฟก็ไซส์2มาเลย เกรด2นะฮะ auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ set order เมื่อเข้าสู่ order zone เปิด top deck 7ใบ เลือกการ์ดที่ติด B ฮีโร่ไม่เกิน3ใบแต่ในนั้นแสดงนำ1ใบขึ้นมืออีก2ใบ scout เข้ากับกองทัพนะฮะ แล้วก็ active จาก order zone rest ใบนี้ทิ้งมือ1ใบ เลือกการ์ดที่ถูก สเกาอยู่ที่มีเกรดต่ำกว่าเท่ากับ Vanguard 1ใบ call ลงช่อง rear แล้วก็ order จาก order zone เมื่อ unit ของเราถูกโจมตี soul blast 1 rest การ์ดใบนี้ แล้วก็เลือกการ์ดที่ถูก scout อยู่1ใบ call ลงช่อง rear guardian ก็สามารถที่จะ rest ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะ set เอจิสไว้4ใบ3ใบอย่างนี้ แล้วมีการ์ดที่ถูก scout อยู่เข้าไป คุณสามารถที่จะ เละทิ้งมือหนึ่งใบ rest เอา scout หนึ่งใบลง คุณสามารถที่จะทำอีกหนึ่งใบได้ถ้าคุณเซตไว้อีกหนึ่งใบ แล้วก็สามารถทำอีกหนึ่งใบได้ แล้วก็แต่ว่าให้เหลือไว้สักใบหนึ่ง แล้วก็เมื่อถูกโจมตีมา soul blast หนึ่งใน turn คู่แข่งไอ้สองใบนี้ยัง rest อยู่ ยังเหลืออีกหนึ่งใบที่ยังไม่ได้ rest ก็ rest แล้วก็เอาที่กระสเกาออกไปเนี่ยไปการ์ดได้ นั่นเอง ก็เป็นการ์ดฝากไว้ใน dam เกรด2นะครับ B ฮีโร่อีกใบหนึ่งเนาะเนี่ยมันแทบจะใส่ B ฮีโร่ทั้ง deck เลยแหละ Galactic B Hero Photon Spike 10,000 shield 5ใส่4ใบเนาะ เกรด2 auto เมื่อลงช่อง rear blast 1เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งในแถวในก็อยู่ดีนี้ retire แล้วก็ continue rear guard ใน turn เรา ถ้าใน order zone เรามีการ์ดฐานทัพอยู่บวก5,000ไอเนี่ยมันคุณพ่อเลยใส่ไอนี่ แทนที่จะใส่หลายๆ เพราะว่า มันมีฐานทัพอยู่แล้ว มันไม่มีใครไปทำอะไรฐานทัพเราอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันตีอยู่5,000เป็น15,000 Vanguard แจกอีก5,000เป็นตี20,000อยู่แล้ว แถมยิงได้ด้วยก็เลยใส่เต็ม4นั่นเอง อีก4ใบคุณพ่อใส่เต็มไปเลยก็คือใส่เป็นไอ้เจ้าหมอนี่ ซึ่งจะลดลงเหลือ3หรือ2ใบก็แล้วแต่ชอบนะครับ เป็นการ์ด จะบอกว่าเป็นการ์ด การ์ดก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามันใส่ไดอามอสมันตี15,000อยู่แล้วคุณพ่อเลยใส่พวกนี้เข้ามาได้ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องไดอามอสกับไอ้พวกนี้เท่าไหร่เนาะ แลมพาร์ดอัปปิดาเมื่อถูก scout ได้ soul charge 1แล้วก็ continue guardian ถ้า order zone เรามีการ์ดทับอยู่ Vanguard เราเป็น B ฮีโร่ shield บวกหมื่นเป็นตัวการ์ด15,000ได้นั่นเองตามรูปเลยเนาะเป็น โล่นั่นเองเนาะเกรด2ใส่เท่านี้ ถ้าอยากใส่เพิ่มแนะนำว่าใส่ได้นะฮะ แต่ที่สำคัญจริงๆ คือเกรด1ใบนี้ต่างหากเนาะใน deck นี้ต้องมีใบนี้แนะนำว่าใส่เต็ม4ไปเลยถึงแม้เราจะ scout ด้วยการเปิด7ได้ก็ตาม แต่คุณพ่อ ไม่เชื่อดวงตัวเอง เปิด 7 แล้วไม่มีก็มา เปิด 7 แล้วไม่มาก็มีนั่นเองนะครับ เป็น B Hero Direct Foley Auto rear guard แถวหลังช่องกลาง จบการต่อสู้ที่ Vanguard เกรด3ที่มีคำว่า B Hero โจมตี soul blast 1 rest น้องเลือก rear guard ของเรา2ใบในแถวต้นในการสลับที่ทำให้มีน้องอยู่ปุ๊บ แทบจะการันตีเลยว่า deck เนี้ย ตีได้4 wave แน่นอน นั่นเอง แล้วก็ตัวเอามา boost แรงๆ ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างซ้าย หรือข้างขวา ไอเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง และข้างนี้จะเป็นเกรด2 2ตัว เป็นโครงง่ายๆหรือจะเป็นไอคนนี้ก็ได้เพราะมัน ไดอามอสมันแจกให้5,000เป็นตี15,000แล้วไอเนี่ยตีไอ13,000 13,000ปุ๊บไอนี่สลับที่เอาตัวอื่นมาตี15,000 20,000ก็ได้ ก็อย่างที่บอกนะใส่ไว้เต็มนะ เพราะว่ามัน boost 15,000ไอ้มัน boost 13,000ได้นั่นเอง แล้วก็ที่เหลือคุณพ่อใส่เป็นไคจู อย่างที่บอกนะว่าคุณพ่อได้เอามาลองแล้วก็ถอดออกนะ เพราะฉะนั้น มันก็ยังเป็นโครงเก่าอยู่นะ ก็ใส่ไคจูไว้4ใบ ซึ่งจะลดเหลือ3ใบแล้วไปใส่ที่เกรด2อีก1ใบก็ได้ ซึ่งแนะนำว่าใส่เป็นหลายๆ1ใบได้นั่นเองนะฮะ เอามา ช่วยตีได้ฉุกเฉินเนาะ แล้วก็ แน่นอนก็จะใส่เป็นPG มีมือใบแต่กว่าไม่ต้องทิ้ง3ใบ แล้วก็ใส่ไอแซงติจูดใบหนึ่งเนาะ ใส่ over เท่าใส่จั่ว3ใบคุณพ่อไม่ใส่ front เพราะใส่จั่ว3แล้วก็ใส่เป็น cri เพราะว่า deck นี้มันจริงๆใส่ front ได้ไหมมันก็ใส่ได้แหละ แต่ว่าคุณพ่ออยากลอง cri 8ดู แล้วก็ heal 4อาจจะลดลงไปเป็นเหมือนกับ deck ออฟฟิศก็ได้ จั่ว2 front 2ใช่ออฟฟิศปะใช่สิเออจั่ว2 front 2 cri 7ก็ได้ แต่วันนี้คุณพ่ออยากลอง cri 8เฉยๆก็ แล้วแต่มันมีสองโครงสองมันมีหลายแบบแหละจริงๆนะไม่ได้มีแค่สองแบบนะอาจจะ แล้วแต่ชอบว่าจะใส่ front หรือเปล่าอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามันคิดว่า deck มันโอเคของมันอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใส่ front มานั่นเอง อ่ะ ride เมื่อเข้าช่อง van แน่นอนเลยหา Aegis หนึ่งใบขึ้นมือ ได้แล้วหนึ่งใบ เล่นได้แล้ว แค่นี้เล่นได้แล้วหนึ่ง แล้วก็ ride ไม่ได้เอ้ยยังเล่นไม่ได้นะครับ ขึ้นเกรด2ก่อน ขึ้นเกรด2ปุ๊บไอ้ skill ไอ้เนี่ยเป็น active คุณสามารถที่จะแปะ set order ก่อนได้ เอาจริงๆในนี้ใส่ Combine Rusher ได้นะ แต่ว่าไม่ได้ใส่มานะฮะ ก็ถ้าจะลดไคจูลงก็ไปใส่ Combine Rusher ก็ได้เนาะ สเกลเปิด7ใบ1ใบขึ้นมือ เลือก B ฮีโร่มา3 1ใบขึ้นมืออีก2ใบสเกล สมมติอันนี้ขึ้นมืออีก2ใบสเกล ก็เข้ามาในฐาน สเกลเข้ามา แล้วก็ไอ้นี่อาจจะเก็บไว้ก็ได้ถ้าไปเจอ deck ยิงแต่ถ้าไม่ได้ deck ที่มันยิงไม่ได้ผมก็ลงตูดไปเลย แล้วก็ตีแล้วก็ skill ของไอ้นี่อีกทีหนึ่งสเกลอีกทีหนึ่งนะฮะ active scout ครับเอามือหนึ่งใบเข้า ออเดอร์ ก็อาจแน่นอนนะไอ้ตัวที่เข้าง่ายๆก็จะเป็นเนี่ยง่ายสุดง่ายสุดแล้วก็จั่วคืนหนึ่งแล้วก็ skill ไอ้นี่บอกว่า เมื่อถูก scout ไอ้เมื่อกี้ก็ลืมไปทีหนึ่งนะ soul charge หนึ่งบังคับทำนะฮะ สมมติ soul charge สองใบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการที่ถูก scout อยู่ในนี้3ใบ อ่ะ อยากจะสมมติว่า ผมอยากตีแล้วมือแบบมือเน่าเหลือเกินมีแต่ ไคจูที่ไม่ได้ใช้เลยพวกนี้อาจจะ scout เป็นไอ้นี่มาก็ได้อ่ะ rest scout ทิ้งมือหนึ่งใบครับสมมติอ่ะทิ้งไปทิ้ง PG อ่ะทิ้ง draw trigger ไปแล้ว scout ไอ้นี่มา มีเซตฐานทัพอยู่บวก5,000 van ไอ้นี่ตีก่อนเลย15,000 Vanguard ตีต่อ18,000 deck นี้ไม่ได้ใส่ front นะ ลุกลุก แล้วก็ขึ้น3ตุ้ม มี set order มีฐานทัพอยู่ลุกด้วยฐานทัพก็ลุกด้วยนะ บวก5,000 5,000 5,000แล้วก็ข้างนี้อย่างที่บอกเนาะ อาจจะสเกลลงมาก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีมืออาจจะเอามือลงมาก็ได้อาจจะเอามือลงมาใบหนึ่ง เอามือลงมาใบหนึ่งอ่ะง่ายๆอ่ะข้างนี้แค่นี้ก็ง่ายๆแล้วหนึ่งข้างเนาะอีกข้างหนึ่งก็ อ่ะสเกลครับ rest ทิ้งมือหนึ่งใบก็ได้ค่าเท่ากันแหละ แล้วก็ อย่างที่บอกวางตูดไว้ไม่ในนี่ deck มันใช้มือเยอะคุณพ่อเลยติดจั่วไปเยอะนะ แล้วก็ battle ครับ5,000 5,000 5,000ทุกตัว ถ้าก็ all board บวก5,000จบ ข้างนี้ตีก่อนเป็น11,000เพราะสองคนนี้บวกอีกตัวละ5,000แล้วก็ van วิ่ง เอ้ยไอ้นี่ไม่ boost van วิ่ง Vanguard มีเซตอยู่บวก15,000แล้วก็คนนี้เมื่อ van ตีเสร็จ soul blast 1 rest สลับที่ ข้างนี้เบากว่าเนาะ20,000อันนี้มันจะเป็น20,000 28,000ได้อยู่แค่นี้แล้วก็ข้างนี้เสพได้ก็เสพเพราะว่ามีสเกลมีไอ้นี่อยู่คุณก็เสพไป15,000ได้ อันนี้จะเป็นตัวล่อเท้าหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะตีตัวล่อเท้าอยู่แล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เซตเพิ่มได้ก็เซตเพิ่มไปเพราะว่ามันเซตไปปุ๊บเปิด7 scout 2ใบแล้วก็เอาขึ้นมือ1ใบอ่ะมันยังไงก็ได้มือคืนอยู่แล้วมันก็คุ้มที่เราจะเอามา scout นั่นเอง deck มันเข้าใจง่ายนะเหมือนจะเล่นยากนะการ scout การนู่นการนี่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะมันเป็น deck ที่ ค่อนข้างง่ายอันจริงๆนะค่อนข้างง่าย แต่ว่าอาจจะต้อง พึ่งมือเยอะหน่อย อย่างที่บอกนะใส่จุถึงใส่จั่วมา3ใบนะ คือแบบ มันไม่มีจั่วไม่ได้จริงๆ deck มันเป็น deck แบบปูมือถึงแม้จะอย่างที่บอกว่ามีสเกลก็จริงนะแต่สเกลก็ทิ้งมือ rest ฐานทัพและทิ้งมือ1ใบอยู่ดีนะ อาจจะเป็นแค่แบบฝากมือไว้ในนั้นเฉยๆอ่ะคิดซะว่ามันเป็นการฝากมือแบบบางคนอาจจะมีแบบมือมีแต่ trigger เงี้ยไม่มีตัวตีอ่ะมันมีการสเกลมาทำให้เราสามารถทิ้ง trigger ทิ้งฮิวหมื่นฮิวไอฮิวคิฮิวเวฟเงี้ย เปิดมาปุ๊บไม่ได้เจอโอเวอร์ลอดเจอบาทิออนเอ้ยไม่ใช่บาทิออนเจอ deck ธรรมดาอย่างเงี้ยอ่ะฮิวเวฟก็ทิ้งไม่ได้เลยไม่ได้ใช้ นั่นเองก็ แล้วแต่โอกาส เพราะสเกลมันข้อแรกคือสเกลมันง่ายอยู่แล้วมันเปิด7มันหาแทบแล้วเราใส่ฮีโร่แทบทั้ง deck อยู่แล้วมันสเกลง่ายนั่นเอง ก็ ประมาณนี้นะฮะกับ B ฮีโร่ เนาะก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้มันไม่มีของเพิ่มเท่าไหร่มันมีแค่ กล่องมันกล่องเดียวแล้วก็ไปหาแค่ของเสริมมาอีกนิดเดียวเองอะทำให้ deck มันคือแบบก็ถือว่าเป็น deck ที่หาง่ายเนาะอาจจะยากแค่ไปหาไคจูกับพวก PG trigger อะไรพวกนี้ trigger ก็จริงๆก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะก็อาจจะ ไปลองหาดูนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับอ๋ออีกนิดนึง ใน BT มันจะมี trigger ของสีเทารีมานะอาจจะหลายคนอาจจะรอ BT เล่นทีเดียวก็ได้นะเพราะมี trigger รีมาให้แล้วก็มี PG รีมาให้มี Over อะไรพวกนี้รีมาให้นะครับก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ